สวัสดีครับ ผมนายเดชอุดมสมหมาย ตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบึงกาฬ รับผิดชอบการสอนรายวิชาศิลปะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จากประสบการณ์การสอนในรายวิชาศิลปะนะครับผม พบว่านักเรียนขาดความคิดสร้างสรรค์ ขาดการสร้างสรรค์งานที่แปลกใหม่นะครับผม ต่อยอดไอเดียก็ไม่ได้ด้วย เคยทำส่วนใหญ่นักเรียนจะวาดรูปนะครับผม เป็นแบบเรียบง่าย เช่นการวาดรูปตามจินตนาการนะครับผม นักเรียนก็จะไม่ค่อยมีไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าจะสร้างสรรค์งานแปลกๆนะครับผมแล้วก็ขาดการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ส่วนใหญ่นักเรียนก็จะรอเฉพาะครูมาสอนเท่านั้นเอง นักเรียนไม่มีการที่จะศึกษาหาข้อมูลใน YouTube บ้าง หรืออยู่ในหนังสือบ้างนะครับผม มีแต่เป็นความคิดแบบเดิมๆ ขาดการนักเรียนเกียจคร้านนะครับทำให้เกิดงานที่ไม่สวยงาม แล้วก็งานขาดการสร้างสรรค์ยกตัวอย่างเช่น งานชิ้นนี้นะครับผม งานชิ้นนี้ก็ผมให้นักเรียนวาดรูปตามใจชอบนะครับ ส่วนใหญ่การวาดรูปตามใจชอบของนักเรียนก็จะเป็นภูเขาต้นไม้ มีแม่น้ำมีนกประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นเขาน่าจะวาดแจกันนะครับ สัดส่วนก็ยังไม่ได้ ต่อไปก็จะเป็นขาดความเป็นความละเอียดแล้วก็จุดเด่นไม่มีนะครับผม ตัวนี้ก็ภาพก็ไม่ค่อยชัดเจนนะครับผม แล้วตัวนี้ก็นักเรียนยังไม่มีความมั่นใจนะครับ อันนี้คือตัวอย่าง อันนี้ผมก็เลยมีปัญหาก็คืออยากจะให้นักเรียนได้สร้างสรรค์งานที่สวยงามแล้วก็มีจุดเด่นนั่นเองนะครับ โดยการใช้เส้นนะครับ ผมจึงนำเรื่องเส้นนะครับ มาสอนในการฝึกนะครับ กระบวนการทำงานได้มีความคิดสร้างสรรค์นะครับผม ได้ออกแบบชิ้นงานเป็นของตัวเอง จากเส้นพื้นฐานง่ายๆเลยนะครับ เช่นเส้นตรง เส้นโค้ง เส้นสลับฟันปลา แม้แต่กระทั่งจุดนะครับผมตัวอย่างนะครับผมงานชิ้นนี้นะครับ เป็นการนำจุดมาเล่นแสงเงา แล้วก็มีการทำเป็นไล่สีด้วยนะครับ ฝึก อันนี้เป็นงานจุดนะครับ อันนี้ก็จะให้นักเรียนวาดเป็นการ์ตูนนะครับ แล้วก็ร่างเส้นเรียบร้อย แล้วก็มีการจุดนะครับผม จุดแล้วก็มีการไล่ระดับสีด้วยแบบนี้ งานจุดก็ดี ก็คือฝึกให้นักเรียนได้มีสมาธิ แล้วก็ฝึกความอดทนนั่นเองนะครับ ต่อไป อันนี้ก็จุดเหมือนกันนะครับผม มีการสร้างสรรค์งานโดยธรรมชาติแล้วกระรอกอาจจะเป็นสีน้ำตาล ตัวนี้ก็มีสีเขียว มีสีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ความแปลกใหม่ ตัวนี้เป็นงานจุดกระบองเพชรนะครับผม อันนี้ก็มีเส้นด้วยนะครับ อันนี้ลักษณะงานจุดนะครับ อันนี้เป็นการวาดการ์ตูนแล้วก็จุดไล่สีนะครับผม ก่อนที่เขาจะไล่สีจุด เขาก็ต้องมีพื้นฐานทางการระบายสีก่อนเนาะ ผมก็สอนเรื่องการต้องใช้สีขั้นที่ 1 ไปยังไง สีขั้นที่ 2 สีขั้นที่ 3 ผสมสีอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดนะครับ ต่อเลย เรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ตัวอย่างลักษณะงานจุดนะครับผม ทีนี้งานเส้นนะครับผม ต่อไปก็จะมีงานเส้นด้วยนะครับ งานเส้นก็จะรวบรวมทั้ง ไม่ว่าจะเป็นเส้นตรง เส้นโค้ง เส้นสลับฟันปลา แล้วก็เอามาประกอบกันนะครับผม จุดเด่นตัวภาพนี้ก็คือเป็นงูสามตัวนะครับผม มีการระบายสีเพื่อจะเน้นเพื่อจะให้งูตัวนี้เด่นขึ้นมานะครับผม ต่อไปงานอีกลักษณะหนึ่งก็คือ โดยการใช้ปากกานะครับผม ปากกามีทั้งปากกาน้ำเงิน ปากกาแดงนะครับ แล้วก็ปากกาดำ รูปตัวนี้มองไกลๆก็จะไปเห็นเป็นทั้งรูปเสือแล้วก็รูปช้างนะครับผม เนี่ย อันนี้ลักษณะการใช้เส้นต่างๆนะครับ มานำมาสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นเส้นอิสระด้วยนะครับ ต่อไปเป็นชิ้นงานตัวนี้นะครับ มองไกลๆเป็นมังกรนะครับผม รูปมังกรเป็นลายเส้นนะครับ ส่วนแบ็กกราวด์ส่วนใหญ่จะเป็นเส้นโค้งนะครับ แล้วก็มีเป็นเส้นอิสระด้วยนะครับผม ต่อไปชิ้นนี้นะครับผม มองดีๆอาจจะเป็นรูปแมวข้างในนะครับ แล้วก็ลูกกลมๆ ก็มีลวดลายสวยงามนะครับผม อันนี้มีการใส่ มีการมีทึบดำด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เส้นต่างๆ กลมกลืนสวยงามนะครับผม อีกชิ้นสุดท้ายนะครับผม อันนี้เป็นปลาวาฬหรือปลาโลมานะครับผม จุดเด่นก็คือปลา แล้วก็มีการไล่สี การใช้เส้นต่างๆ อย่างเช่นตัวนี้อาจจะสื่อถึงเป็นแม่น้ำหรือเป็นทะเลนั่นเอง ใช้วงกลมนะครับ หรือเส้นโค้งแทนสัญลักษณ์นะครับผม แล้วก็ถม background มืดนะครับ เป็นสีดำเพื่อที่จะให้งาน ตัวเนี้ย ปลาโลมาเนี่ยเด่นขึ้นนะครับ สวยงามลงตัวนะครับผม จะเห็นได้ว่านะครับเมื่อเรานำเส้นต่างๆ มาจัดองค์ประกอบกันนะครับ ให้มีความหลากหลาย ทำให้ผลงานนะครับ มีความแปลกใหม่ มีความคิด ของนักเรียนเอง เมื่อทำเสร็จแล้วนักเรียนก็จะมีความภาคภูมิใจนะครับ ชื่นชมในผลงานตัวเองที่มีชิ้นเดียวในโลกนั่นเองนะครับ แล้วก็แปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร จะทำให้นักเรียน มีความต่อยอดแล้วก็สร้างสรรค์งาน ชิ้นต่อไป อีกไปเรื่อยๆ แล้วจะเป็นผลดีกับ นักเรียนด้วยนะครับ นักเรียนจะได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จะเป็นปรับปรุงไป ต่อยอดไป ใช้ ในวิชาต่างๆ ได้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ